เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวก่อนเด้อ แกงหน่อไม้ก็พอแล้ววะเนาะ ปลาทูกับปนมื้อคืนแล้วปนยังดุแท้ นี่ปลาทูเพิ่นดอกไปซื้อตลาดก็ หนวกหูนี่เด้อค่ะได้ยินเสียงทอดปลา อันสิอุ่นแกงหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ก็ เกะก็อยู่ผมก็ได้ เน็บก็อยู่ก็เน็บเน็บก็อยู่ บ่อึด ไปไล่ไล่ไล่ถึงเวลา ไล่ถึงเวลาข่อยก็จะไปเก็บตัวผู้ซอยเขาเพิ่นว่า เสียงดังเบาๆแล้ว เสียงดังผ่อนลงแล้ว มาบ่ได้ก็ไปได้เนาะ มาให้ได้ติล่ะ <laughs> เบิ่งว่า ถ้าบ่บดแห้งบ่ได้เพราะว่ามันจะบ่ซื่อ เวลาใส่ถุง ห้องๆแง่ๆ บ่อึด ไปไล่ไล่ไล่ถึงเวลา ไล่ถึงเวลาข่อยก็จะไปเก็บตัวผู้ซอยเขาเพิ่นว่า เออเออไปไปไปอย่าเว้าหลายก็ ง่าย เว้าดังเว้าดัง ก็ได้แล้วอีกสองสองไฟก็ได้แล้ว เดือนนั้นก็เป็นของเรา ดีค่ะ ตัวนั้นยางเช่าเขา ก็คุ้มอยู่ คุณอำนวยก็สวัสดีคุณกัญญนัทนะคะ คุณอำนวยก็บอกขอให้ผ่านไวๆสาธุผ่านไวๆนี่เนาะเพื่อนๆเข้ามาเป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ให้กับเขาไปนั่เนาะค่ะเนาะ ตั้งอยู่นี่ก็จะเห็นไฟบ่ เลยสองคู่เลยบอก บดแห้งๆนี่เด้อพ่อ ว้ายเสียงดังเถอะพี่น้องเออ กับเขาเก่ากับเขาใหม่ เสียงกันอยู่กินบ่หมดดอก มักบักเข้มนึงเด้พี่น้อง มักบักเข้ม ขนาดมักเข้มยังไปใส่ตู้เย็นช่องฟิตอีกอยู่เอ้ย ครับ ฝนตกแห้งมากโอ้ยเหลือใจฝนดีก็เหลือใจฝนดี เหลือใจดีเหลือใจดีสังว่ามาตกเอาข่อยกำบ้านบุรีรัมย์เนี่ยเนาะเออไม่ตก ก็สิจมแต่เรื่องแรงๆนี่เนาะฉันก็เลยบ่ให้อันเวลาขึ้นจักเทื่อ แกงแล้วเราก็กินบ่หมดแบบแบ่งไว้ใส่ตู้ไว้ก็จะอุ่นจ้ะ มื้อใดยากงานเราก็อุ่นกับข้าวเก่า พี่น้องทุกคนได้หยังกินข้าวอย่าลืมใส่สิอุ่นแกงหน่อไม้แล้วก็ ทอดปลาทอดหมู คือสิบ่ตำดอกปลาป่นปลาทู เพราะว่ามื้อคืนก็ป่นแล้ว กินส่ำนี้กินไปก่อนตอนเที่ยงก็หาบักถั่วมาตำส้มเนาะ ตำส้มงาน ลุงว่าเชื่อมต่อก็มาบางอย่างแต่ว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี เอ ไอ สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดีทุกคนทุกคนนะคะ ต้มใจ บางคนก็จะจานเด้อผู้หญิงเนาะเด็กน้อยบางคนก็เลี้ยงแบบเหมือนผู้ชายไปเลยค่ะคุณน้องจ้าสวัสดีค่ะคุณน้องอนันต์สวัสดีนะคะ กัญญนาตอบกลับคุณอนันต์สวัสดีค่ะ สวัสดีกันค่ะทุกคนทุกคนก็สวัสดีคุณพรเพ็ญนะคะ สายันหลาบสีดาสวัสดีคุณพรเพ็ญจ้า งานค่ะเร่งงานเร่งงานขอให้รวยขอให้รวยเด้อฝนตกบ่ได้ยินเสียง ฝนตกบ่ได้ยินเสียงงานค่ะเร่งงานเร่งงานขอให้รวยขอให้รวยเด้อฝนตกบ่ได้ยินเสียง ฝนตกบ่ได้ยินเสียงไปฮะนี่ อืมไปกิน ไปขึ้นไปเอาตกหลุมขึ้นบ่ได้เอา เออ นะคะนะคะ เอามาอุ่นเอามาอุ่น แล้วก็ทอดปลาทอดหมูให้หลาน ป่นปลาทูเหลือมื้อวานก็พ่ออุ้ยคุณวิมลเนาะ ปีนี้ฝนจะไปเที่ยวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนาะ ตอนล่างไม่ดีคุณอำนวยนะคะสวัสดีค่ะคุณอำนวย คุณอนันต์คุณอำนวยก็สวัสดีคุณอนันต์นะคะคุณ ล้างถ้วยล้างจาน มันก็กะหิวนั่น คนก็หิวก็ได้ อ้าวลูกหลานข่อยบ่ทันตื่นตัวพี่น้อง จะเคยสิลุกขึ้นมาล้างถ้วยให้แม่ใหญ่เนาะ บใบไม้ กอแหวนกอไก่นี่มีคนแนะนำเมื่อเช้านี่บอกว่ามันแรงมันเป็นคำที่แรงว่าซั่น ไม่ให้พูดว่าจะไม่ถึงนั่นแหละ ไปช้า คนแก่เนาะ ทำอิหยังก็ทำซ่า ที่นี่ หลานตื่นหลับไป ก็ก็กินผู้เดียวแล้วแกงหน่อไม้ก็ถ้าใส่ตู้เย็นไว้ก็จะมาอุ่น ถ้ามีดตัวนี้เป็นอะไรนะทำไมร้อนจัง อุ่นพะโล้พะโล้ก็ยังเหลืออยู่กินอาหารอุ่นนะวันนี้ คุณหลานลุกขึ้นมาได้แล้ว ล้างถ้วยล้างจานนะลูก เขาก็จะหล่น ปิดแก๊สก่อน ได้สองอย่างแล้วครับเขา ไล่แต่เช้า ตัวผู้ ทุกคนทุกคนนะคะคุณสายันก็สวัสดีค่ะ คุณยายมีสวัสดีนะคะคุณยายมี สวัสดีทักทายค่ะคุณอำนวยคุณมิมนก็สวัสดีทักทายคุณอำนวยนะคะ คนเขาไปทำงานเขาไปซอยเก็บตัวผู้จ้ะ แต่ของมันสิไปเก็บ เหมือนอย่างว่าเขาไปเก็บเราขาดคนเฮ็ดกับเขาวจิล่ะ เฮ็ดอัน เฮ็ดผักเฮ็ดมีจั่งซี้กันบ่ดู เฮ็ดผู้หญิงก็สิหยิมๆจักหน่อยใหญ่ขึ้นบ่หยิมดอก เสียงดังเบาๆแล้ว เสียงดังผ่อนลงแล้ว ลูกมาล้างถ้วยเด้อลูกเด้อ ดังแท้ เสียงตอดปลาคือดังแท้ คนเขาไปทำงานเขาไปซอยเก็บตัวผู้จ้ะ แต่ของมันสิไปเก็บ เหมือนอย่างว่าเขาไปเก็บเราขาดคนเฮ็ดกับเขาวจิล่ะ สี่ตัว ตอนนี้ดวงตาไม่ขึ้นเลยค่ะ จ้า ยายสายันก็สวัสดีคุณบุญมีนะคะคุณยายสายก็สวัสดีคุณบุญมี คุณสายันก็บอกว่าไม่ใช่เป็นเพื่อนกันแต่ก่อนให้กำลังใจกัน ทำย่ามเช้ากับเที่ยวหากันย่ามเที่ยงเที่ยวหากันย่ามแลงเที่ยวหา ถือโทรศัพท์นำไล่